แกะวิธีสู้ของมะเส็งที่ใช้สู้กับพันเสื้อม่วง
Dark skies above us, fighting on the streets. Broken bottles, dreams shattered at our feet. Voices rising high in the cold midnight air. The city eats us alive, but we don't care.
พัฒนาการของกลุ่ม Mr. Fight ก็ก้าวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ หลายคนก็ได้ขึ้นชกในเวทีอาชีพ บางคนก็มีโอกาสมากมายเข้ามานะครับ อย่างปีเตอร์เดนแมนก็ตอนแรกเป็นดาราก็หลายคนก็ไม่รู้จักนะครับ ผมเองก็ไม่รู้จักเหมือนกัน แต่พอมาอยู่ในด้านของศิลปะการต่อสู้นั้นหลายคนก็รู้จักแล้วก็มีการไปออกรายการต่างๆนะที่เป็นรายการชื่อดัง ส่วนมะเส็งเองก็จากนักสู้ข้างถนนนักสู้ street fight ก้าวขึ้นสู่เวทีหลายแบบทั้ง BKFC อื่นๆ ในตอนที่เจอกับตั้มบ้าบ้างอะไรบ้างเนี่ยรอบนี้ก็ขึ้นเวทีอาชีพเจอกับ พันเสื้อม่วง ซึ่งพันเสื้อม่วงเองก็เป็นใครมาจากไหนก่อนหน้านั้นต่อยอะไรมาเนี่ยคนไม่ได้สนใจในตอนแรก แต่มาสนใจตอนที่มาออกช่อง Mr. Fight นะครับ นั่นแปลว่าสังเวียน street fight มวยข้างถนนเนี่ยผู้คนให้ความสนใจมากกว่า เพราะบางคนต่อยมากี่ร้อยไฟต์คนก็ไม่ได้สนใจ แต่ยุคนี้คนที่อยู่ใน street fight นั้นเป็นที่สนใจมากกว่า สไตล์ของมะเส็งนั้นฝีปากกล้า พูดตรงๆไม่อ้อมค้อม ซึ่งในประเทศเราก็บางทีก็ถูกปลูกฝังมาว่าให้ชื่นชอบคนที่ทำตัวเรียบร้อยนะครับ ซึ่งผมมองว่ายุคใหม่มันเปิดกว้าง แล้วแต่คนชอบมากกว่า บางคนก็ไม่ได้ชอบคนที่แบบทำตัวเรียบร้อย แต่ว่านิสัยจริงๆเนี่ยไม่ได้เรียบร้อยอย่างที่ทำตัวนะครับ ส่วนฟอร์มการต่อสู้ตอนนี้ดูและแกะไปพร้อมกัน มะเส็งเกงแดงครับพันเสื้อม่วงดึงต่อยไปโอ้มะเส็งก็ สวนได้สวยนะครับ อาศัยลูกดึงแล้วก็ลูกสเต็ปเท้า เนี่ย แล้วก็ cross ปลายลำตัวเข้าด้วย ต่อยไปก็ติดการ์ดอยู่ โอ้ย มีแบบว่า เช็คฮุก ดึงสวย พันเสื้อม่วงต่อยก็ยังไม่ค่อยเข้านะครับเนี่ยต่อยมาก็ไม่เข้า โอ้ยอันนี้ได้เว้ย มะเส็งโอ้ย ฮุกของมะเส็งก็เข้านะครับ แต่พันเสื้อม่วงก็ สวนคืนเช่นเดียวกัน สลิปแล้วก็คอยดักสวนนะครับ เป็นเหมือนจะเป็นมวยจังหวะสองนะ สวนนี่พันเสื้อม่วงต่อยเข้าครับ แต่มะเส็งก็สวนนะครับ โอ้โหโดนครับมะเส็งโดน นี่คือ หมดยกไป มะเส็งยับ พันเสื้อม่วงลำตัวยกนี้มาแบบดุหน่อยโอ้โห โดนนับเลย ลมลุกคลุกคลานครับ ไป โอ้โหรัวมาแบบไม่ปล่อยให้ออกจากเชือก เซไป คือ กะปิดเกมแล้วแหละ พันเสื้อม่วงแบบเข้าแบบ ประชิดตัวเลยอะ มะเส็งก็
ไม่รู้จะสวนยังไงดี ยังไงโอ้ยจะเช็คฮุก แต่โดนไปอีกแล้ว ชุดนี้ไม่รอด
ผมว่ามะเส็งอนาคตยังอีกยาวไกลนะครับ คงจะมีโอกาสอีกมากมายเข้ามา ส่วนพันธุ์เสื้อม่วงเนี่ย เริ่มจากไฟนี้นะ ผมว่ายกแรกเนี่ยเขายังเหมือนยังไม่ใส่เต็มอ่ะ เปิดเกมบุกก็จริง แต่ว่า บุกเต็มพิกัดน่าจะอยู่ยก 2 เดินเร็วออกเร็วพอมะเส็งเข้ากอดก็ดิ้น คือพยายามไม่ให้มะเส็งเนี่ยกอดได้สำเร็จ แล้วมันก็เป็นผลจริงๆ แต่เท่าที่ผมดูอันนี้พูดแบบส่วนตัวนะ ผมว่ามะเส็งพะวงกับพื้นฐานไปนิดนึง อย่างเช่น ก้มหน้าเอาไว้ยืนขาให้กว้างอะไรเหล่านี้คือเขาพะวงกับเรื่องพวกนี้ แทนที่จะพะวงกับคู่ต่อสู้เนี่ยค่อนข้างเยอะไปนิดนึง คือสมาธิมันกระจัดกระจาย ไม่ได้โฟกัสที่คู่ต่อสู้แบบ 100% ซึ่งก็เข้าใจได้นะครับ เพราะว่าเรื่องเหล่านั้นก็เป็นสิ่งสำคัญ แล้ว ถ้ารอบหน้ามีการแก้มือเกิดขึ้น คุณคิดว่ามันจะยังไง และนี่คือคนเก่งอยู่กันเต็ม สวัสดีครับ Street Fight 1 นาที พร้อมแล้วเช่นเคย
เน ใส่นวมแดงครับส่วนอีกคนคือแทนปากพนัง เนเขาแบบต่อยเร็วนะแล้วก็ ล่างสลับบนอย่างรวดเร็วอะ แทนเนี่ยแขนสั้นกว่าไม่รู้จะเข้าไป ประชิดตัวได้ยังไง ดูได้ทำไง เนี่ยบนโอ้ยแทนก็จะสวนเหมือนกันนี่สวนยังไม่ถึง จะไป คือแขนมันยาวมากจริงๆนะตัวจริงคือแขนมันแบบ เหมือน feel ประมาณมาชิบะ จากก้าวแรกสู่สังเวียนอะไรประมาณนั้นนะ เนี่ยเห็นไหมแขนก็จะถึงอะแต่ว่าอีกฝ่ายแขนก็จะไม่ถึงเนี่ย แล้วมันรัวด้วย วูดต่อยล่างสลับบนไปเรื่อยครับ แล้วจบเกมแบบโอ้โห